สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปที่หมู่บ้านชาวประมงกระซ้าขาวตำบลบ้านบ่อนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แหล่งประมงพื้นบ้านและอาหารทะเลสดๆ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ ปูทะเลครับตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ขึ้นจากทะเลสดๆ แล้วก็กำลังจัดเตรียมเพื่อส่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับที่สั่งมา ปูม้าตัวเป็นๆ หอยนางรมที่ยังไม่ได้แกะนะครับ เขาเพิ่งจะจับขึ้นมาใหม่ๆ
อืมจ้ะ
เขายังมีพี่ชายหลงเหลืออยู่อีกเลย ของพี่หน่อยหรือว่าอะไร
เกินไปให้สามขีด เพราะว่าผมซื้อไว้เท่านี้ไง อันนี้มันห้าโลฝ่ามาอีกห้าโล ไอ้เนี่ย
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงใส่น้ำแข็งละ
ไม่ได้
ใส่ถุงแดงไว้พี่หมู
ที่ขายอันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย
ครับ น่ากิน
เกียวเกียวหวาน
น่ากินเนาะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
ทอดกับข้าวร้อนๆ โอ้โห
ใช่
อาหารทะเลแห้ง เตรียมจัดส่งถึงมือลูกค้า
เอาแกเอาวีโอไปเดี๋ยวเปิ้ลจะได้มา
จะได้ชวนเขามาเที่ยวที่ที่นี่เลย กระสาขาวเนาะที่นี่เนาะ กล่องเท่าไหร่ครับพี่
กล่องละร้อยสี่กล่องแถมหนึ่งค่ะ
เอา โอ้ดีดีดี อันนี้ปลาอินทรีเค็ม ตัวยาวมากเลย
ก็แดดดีๆแล้วแต่แดดอะพี่
อ๋อครับ
ถ้าแดดดีๆนี่ก็
ถ้าแดดดีก็แห้งเร็วเนาะ
จ้ะสองวันก็โอเคแล้ว
โอ้ยกว่าจะกว่าจะเป็นกุ้งแห้ง
จ้ะธรรมดา
ขอบคุณพี่ออนนะครับ ต้อนรับอย่างดี สนใจสินค้านะครับ โทรสอบถามสั่งจองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ